มาครับทุกคน วันนี้มาคุยเรื่อง shake hand ว่าจะได้ใช้ไหม นะ หลังโควิดผ่านไปนะครับ การ shake hand จะได้ใช้หรือเปล่า นะเพราะเห็นเขาบอกมีเทรนด์ของ New Normal นะไม่รู้ว่า Social Distancing ยังต้องใช้อยู่หรือเปล่าเราต้องห่างกันหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการจับมือเนี่ยยังจำเป็นอยู่ไหม ลองดู เดี๋ยวมาดู ว่าจะได้ใช้ไหม shake hand เนี่ย สวัสดีน้องแคทนะครับ สวัสดีน้องแชมป์ว้าวมาแล้ว หนูนิวเพื่อนนิว มาดูกันครับ ว่า เดี๋ยวตั้งค่าตรงไหนวะเนี่ย เย้โหหน้าบานเต็มจอเลยเว้ย ตัดผมใหม่นะครับ ทุกทีจะผมยาว ภรรยาตัดให้แล้วเรียบร้อย สุดยอด <laughs> สั้นมาก โอเค shake hand กันถูกหรือเปล่า นะ บางคน shake hand เนี่ยมันแค่จับมือเฉยๆไหมมันมี6ขั้นตอน มาดูกันนะครับว่าถูกหรือเปล่า ดูกลมๆนะครับพี่โยเฮ้ยมันกลมตรงไหนแชมป์ถู <laughs> เดี๋ยวเปิดดู
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์หน่อย โอ้ย ดูกลมๆเฮ้ยอะไรกลมแชมป์ เลี้ยงดีคนเลี้ยงดี <laughs> เดี๋ยวเข้าโปรแกรมก่อนมีเวลาตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ 5:30 โอ้ ค่ำแล้วว่ะเดี๋ยวต้องไปแพ็คมะม่วงละเดี๋ยวขอสักแป๊บหนึ่ง มาเช็คกันนะครับว่า6 step ของการ shake hand ทำถูกไหมทำถูกไหม นะ เรียกเพื่อนๆมาแชมป์ <laughs> เฮ้ยปิดเสียงอะไรวะเนี่ย
เปิดดูมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์หน่อย
<laughs> กลม อะไรกลมแชมป์ ได้ยินไหมได้ยินไหมครับ ตอนเนี้ย พี่ไปปิดเสียงอะไรหรือเปล่าวะ เอาละเว้ยเอาละเว้ย ยังไม่ได้เปิดโปรแกรมสอนเลย <laughs> จะ work ไหมเนี่ยการ stream ฮะเนี่ย มา6 step เดี๋ยว เปิดโปรแกรมก่อน6 step นะ6 step ใคร shake hand ผิดถูกครับมาลองดูกัน6 step มา เฮ้ยไม่ได้สอนนาน ลืมไปหมดแล้วมั้งเนี่ยนักเรียนเนี่ย เอาละฮะพร้อมพร้อมพร้อม มาเช็คกันครับ shake hand ได้ยินชัดครับขอบคุณครับน้องแชมป์ครับ น้องแชมป์นี่เคย shake hand ไหมครับ เป็นกรรมการเนาะเคย shake hand ไหม ไม่ได้หมายถึง shake hand กับผู้เล่นเคย shake hand กับกรรมการหญิงด้วยกันอะไรอย่างงี้ป่ะ นะเฮ้ยใครมาวะอ๋อ อสแคตที่ได้อะอะไรเงี้ย <laughs> วิธีการ shake hand ทักทายกันนะครับ เวลาไปเจอฝรั่งเนี่ย เราไป shake hand กับเขาเราไปทักทายกับเขาเนี่ย ทำถูกต้องแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่า จุดเจ็บที่เคยเห็นเวลาไปทักฝรั่งเนี่ยนะ เขา shake hand เนี่ยเขาให้มองหน้ากันด้วย แต่คนส่วนใหญ่ shake hand ปุ๊บมองข้อมือ นะครับเวลาไปทักทายเขา มันรู้สึกเหมือนไม่ได้ทักทายเขาอะเหมือนทักนาฬิกาอย่างเงี้ยสวัสดีครับข้อมือยินดีที่ได้รู้จักครับข้อมือเดี๋ยวเราจะพูดในหัวข้อนี่แหละ <laughs> เอาละเว้ย เป็นไงบ้างแชมป์แม่ฮ่องสอนเผาป่าป่ะ เดี๋ยวเนี่ย มาเอาเลยเนาะอย่างน้อยก็มีน้องแชมป์ดูแล้ววะ แอมนิกาอันนี้พี่สวย KFC หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด นะครับ เนี่ยมา ลุยโอ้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 ย นี่ หลักการใช้ภาษาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา หลักการใช้ภาษา <laughs> หลักการใช้ภาษา วิชาอะไรวะวิชาหลักใช้ภาษาเหรอเอาอันนี้ไปสอนมาแล้วเหรอ ในหลักใช้ภาษา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฝนตกพี่ไฟดับเมื่อวานนี่แล้วใช้เน็ตจากไหนเนี่ย Greeting Greeting ก็คือการทักทายกันนะครับไปพบปะกันและเจอกันมันก็ต้องทักทายกันนะครับเคยได้ยินไหมแชมป์งาน Meet and Greet อย่างเงี้ยนะ Meet and Greet ก็อย่างเช่น Meet แปลว่าพบ Greet ก็คือทักทายนะครับแต่สำหรับเด็กๆไทยส่วนใหญ่งาน Meet and Greet ก็คือว่าไปพบกันแล้วก็ไปกรีดกันนะ ถ้ามีผมดูคนเดียววิดีโอคอลกันก็ได้เอ้ย ใจเย็นแชมป์ใจเย็น เดี๋ยวไปไวๆเลยเหมือนสอนแชมป์ก็ได้ขอบคุณมากแชมป์ เราต้องประกาศให้โลกรู้แต่พี่ไม่ให้เปิดสาธารณะนะ <laughs> เดี๋ยวดราม่า <laughs> โอเคสอนผิดมาเขามาด่าเลย แตงโมอ๋อนี่แตงโมแตงโมน้องพิมพ์คุณแม่เป็นไงบ้างทัพทีมเพตรา เฮ้ย อินไว้น้องพิมพ์เข้ามาได้ไหมเนี่ย น้องพิมพ์เคยไป meet กันแล้วก็ไป greet กันบ้างไหมฮะ greeting ผิดก็ทักด้วยนะน้องพิมพ์แก้ไขให้หน่อยนะครับ อะไรผิดพลาดนะเผื่อจะได้เอาไปปรับบ้าง นะประโยคทักทายเมื่อเจอกันครั้งแรกครับน้องแชมป์ครับ ครูไกรเลิกครับโอ้สวัสดีพี่ไกรสวัสดีพี่ไกรนะ เรามา greeting กันครับพี่ไกรเจอกันครั้งแรก ในยุคก่อนๆไม่ใช่ยุคก่อนๆก็ปัจจุบันตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยแหละนะจนมาถึงตอนนี้เวลาเจอกันคนไทยนะครับ greeting คือการสวัสดี แต่ฝรั่งมาดูฝรั่งกันบ้างฝรั่งเขาทักทายก็คือจับมือใช่ไหมแต่เขาก็ไม่มาถึงจับมือกันเฉยๆเขาต้องมีพูดกันบ้าง ครูไกรครับ ทักทายเนี่ยไปเจอฝรั่งเนี่ยพี่ไกรจะพูด อะไรเป็นอย่างแรก <laughs> ผมเคยถามเพื่อน ไม่รู้เพื่อนยังอยู่ไทยอยู่หรือเปล่านะชื่อเนบา สมัยอยู่เขต3เนบาบอกว่ามาเมืองไทย ประโยคแรกที่พูดได้มี3พยางค์ มันก็บอกให้ผมเดาสิ3พยางค์คือคำว่าอะไรผมหลักอย่าพึ่งนะเนบาอย่าพึ่งเฉลย3คำหรือ3พยางค์ที่พูดได้ขอเดาเป็นคำว่าสวัสดีครับ เนบาบอก no ไม่ใช่มาประเทศไทย ประโยคแรกที่ต้องพูดให้ได้คือ กะรียูน้อย <laughs> <laughs> เนบา เนี่ยอันนี้มันไม่รู้มันอำเล่นหรือเปล่ามันน่าจะอำเล่นนะกรียูไนเนี่ยนะ โอเค กูแตงโมกูแตงโม แชมป์ครูแกเลิกน้องพิมพ์ จัดมาครับเจอครั้งแรกไม่รู้จักกันมาก่อน ใช้ประโยคว่าอะไร เติ้ลเว้ยเติ้ลเว้ยอินไว้เติ้ลมาได้ไหมเนี่ย เจอครั้งแรกน้อยเติ้ล Yeah ไม่รู้จักกันมาก่อนครับ How are you? How are you? โอเค อันนี้น่าจะได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ที่มันแตกต่างไปก็คือ เจอทุกวันก็ยัง how are you อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูฝรั่งเขาใช้อะไรกันบ้างฝรั่งเขาใช้นอกจาก how are you แล้วจะมีอะไร โอเค ผ่านนะครับประโยคนี้ how are you นะ how are you เจอกันครั้งแรกนะครับซึ่งเจอกันไม่รู้กี่ครั้งก็ยัง how are you จนบางครั้งไปเจอ ประโยคอื่น จะมีอะไรบ้าง How do you do? How do you do? ประโยคนี้นักเรียนเจอเลยไอ้อะไรนะม.2 ม.2 Teacher Matthias เข้ามาหรือเปล่าว่า Teacher Matthias ไปถามเขา How do you do? ไอ้นักเรียนเป็นคนเหนือด้วยเนาะมันก็บอกyou do I ก็ดูนะ How do you do? You do ฮาก็ดู ดูกับฮาไหม <laughs> เด็กเหนือด้วยเนาะ you do I ก็ดู ฝรั่งก็ถามต่อ How do you do? You do I ก็ดูนี่ เด็กๆมันซื่อ อ่ะสองประโยค นะสองประโยค เจอฝรั่งครั้งแรกนะครับมันจะใช้แค่ครั้งแรกแหละส่วนใหญ่อะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแหละ คือคีย์ละ ว่าหลังจากนี้ไปเราจะเจอกับอะไรบ้าง คุ้นกันไหมเดี๋ยวลองมาดู นะผ่านนะครับสองประโยค How are you? How do you do? You do I ก็ดู นะโอ้โหผู้หญิงสองคนสาวออฟฟิศด้วย เจอกันครั้งแรกนะครับใช้แค่สองประโยคนี้ หลังจากนั้นไม่มีละโอ้สวัสดีครับพี่วิชัยครับหัวหน้าหมวดฮะ มา brush up หน่อย นะ อย่างนี้เอาไปสอนที่โรงเรียนได้ไหมพี่ สร้างกลุ่มสาระขึ้นมาได้ไหมเอาเข้าไปได้อยู่ใช่ไหม เผื่อจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียน <laughs> โอเค เจอกันครั้งแรกนะครับใช้แค่สองตัวนี้พอละ นะหลังจากนั้นไปใช้อันอื่นบ้าง โอ้ขอบคุณสำหรับหัวใจครับโอ้หัวใจรัวๆใครนะโอ้ขอบพระคุณขอบพระคุณ มาสุดยอดเลยว่ะ พีรพัฒน์โอ้ยน้องมอสก็โถเอ้ยเปลี่ยนจากหัวใจรัวๆเป็นส่ง พวงนมส่งอะไรอะน้องงัวมาหน่อยได้ไหม แต่เขาวัวไม่ต้องนะ เขาวัวเมา โอ้โหรัวๆเลยเว้ยมอสเว้ย สุดยอดเลยผู้ชายคนนี้ มามอส ผ่านไปละเจอครั้งแรกใช้แค่2อันนี้ อีกอันหนึ่ง หลังจากนั้นนะมอสนะ หลังจากนั้นครับ you do I ก็ดูใช่ไหม หลังจากนั้น ฝรั่งเริ่มรัวกัน ฝรั่งเริ่มรัวแล้วนะ มันจะไม่แค่ how do you do how are you ละคุ้นไหมประโยคนี้ How are you today How are you today ส่วนใหญ่ที่เจอเนาะเวลาคนมาถาม how are you today เขาก็จะตอบ today is Wednesday <laughs> สบายดีไหมวันนี้วันพุธ เห็นไหม คนละเรื่องเลยนะครับ How are you today เราไปโฟกัสที่คำว่า today เยอะไป นะก็คือเขาถาม how are you แต่มันเพิ่มคำว่า today ไปเพราะ เราไม่ได้เจอกันครั้งแรก เราเจอกันหลายเบลอลิ้นพันเลยเราเจอกันหลายครั้งแล้ว เราเลยใส่คำว่า today เข้าไปนะครับ อันนี้ตัวแรกเนาะ ถ้าเจอกันบ่อยขึ้นมันก็ไม่ใช่แค่ how are you แล้วมันจะใส่คำว่า today จำไว้เนอะใช่ไหมเจอประโยคนี้ไม่ต้องไปตอบ today is ไม่เอานะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการตอบเจอคำถามพวกนี้เราจะตอบยังไงบ้างนะ แนะ เจอกันหลายวันแล้วเริ่มคุ้นเคยมือไม้เริ่มมาแล้วไอ้สองคนนี้ ใช่ไหมใช่ไหม เอาไป ประโยคที่สองครับนอกจาก how are you today เอายังไม่หมดอีกนะ มา how's it going แต่ฝรั่งจะพูดเร็วนิดนึงนะครับตรงนี้มันจะกลายเป็น how's it how's it going how's it going ก็คือ how is it going ที่เคยเจอเด็กๆจะแปลว่า วันนี้คุณจะเป็นไปอย่างไรนะเจอประโยคนี้ how's it going เด็กๆก็ชอบตอบอะไรนะ I am going by motorcycle วันนี้สบายดีไหมอ๋อไปจากมอเตอร์ไซค์ค่ะไปโดยมอเตอร์ไซค์ค่ะ นั่นไง เขาถามสบายดีไหมวันเนี้ย อ๋อวันนี้ มาโรงเรียนด้วยมอเตอร์ไซค์ค่ะสบายดีไหมวันนี้มาเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ <laughs> เห็นไหม อันที่สองนะครับเจอประโยคนี้นะอย่าไปหลงกลฝรั่งก็นะ How's it going ไปนะครับไปตัวที่สาม อ้าวเอ๊ะมีตัวนี้ด้วยเหรออ๋อ มา อันที่สาม How are you doing? How are you doing? สบายดีไหมสบายดีไหมเหมือนกันนะ How are you doing? Oh, I am talking with you นะครับสบายดีไหมฉันกำลังคุยกับคุณค่ะ คนละเรื่องนะคนละเรื่องอีกแล้ว นะ How are you doing? ฝรั่งเจอเราบ่อยๆนะครับ นะครับอาจารย์ครับโอ้ยนึกถึงไอโอเลยว่ะประโยคนี้นะ <laughs> มันอยู่เนี่ยมันยังอยู่เนี่ย นะ ไม่ธรรมดา กี่โมงแล้วนะเสียงใครเรียกวะ มาเร่ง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 จะหมดแล้วจะหมดแล้วนะครับ How are you doing? อย่าลืมนะสบายดีไหม แปลว่าสบายดีไหมเหมือนกันมาสบายดีไหมอีกสักตัว อันนี้ feel เหมือน ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน จะไม่ถามเหมือนเดิมแล้วก็คือตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่เราเจอกันตอนโน้นน่ะสักเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยนะ แล้วมาเจอกันอีกทีคราวเนี้ยเขาจะใช้ How have you been นะ How have you been สบายดีไหมแต่สบายดีไหมในที่นี้หมายถึงไม่ได้เจอกันนานแล้วมันเว้นระยะไปช่วงหนึ่ง นะครับก็เป็น How have you been โอ้นมัสการครับหลวงพี่ครับ พระ อ๋อมา brush up ด้วยกันนะเป็นไงบ้างฮะปอโทพักกอ หนักหน่วงไหมหนักหน่วงไหม เรียนทุกวันเนี่ย <laughs> ตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่เป็นไม่ได้เจอกันนานนะ How have you been? ไม่ได้เจอกันนานก็นะเกรงๆนิดนึงรูปนี้ มา ดูวิธีการตอบมั่งถามมาเยอะละ มีทบทวนอีกทีอะไรนะอันแรกก็เป็นเจอกัน ที่ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะกับ how are you กับ how do you do หลังจากนั้นก็เจอกันบ่อยขึ้นเนาะ เจอกันบ่อยขึ้นก็เป็น how's it going? How are you doing? How are you today? จนมาถึงอันล่าสุดก็คือ มาไม่ได้เจอกันนานนะอย่างผมกับหลวงพี่เนี่ยไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆนานใช่ไหมฮะ ถ้าไปเจอกันก็ จะ อย่างผมกับป้าเล็กด้วยนะครับสวัสดีคุณครูป้าเล็กด้วยนะครับนี่ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้เจอกันนานเราไปเจอกันก็ How have you been? สบายดีไหมอ่ะ สบายดีไหมอ่ะ นมัสการนะฮะ <laughs> แต่ทีนี้ถามแล้วครับสบายดีไหม วิธีการตอบส่วนใหญ่จะเจอกับ I am fine I'm fine I'm fine I'm fine ตลอดนะสวัสดีครูอ้อนะครับ I'm fine อย่างเดียว มีวิธีการอื่น เอาไปล้างสมองเด็กๆนะ ที่โรงเรียนก็ล้างสมองได้พักนึง ลืมอีกแล้วนะ อันแรกก่อน I'm good I'm good มันมีรูปไหมมีรูปไหม อ๋อนี่ I'm good มีอะไรอีก ไปต่อนี่ I'm doing great นอกจาก I am fine เราใช้อะไรได้บ้างเนาะอันแรก I'm good อันที่สอง I am doing great วันนี้จะเร่งๆนิดนึงนะ <laughs> ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย โหน้องนุกนิกสวัสดีน้องนุกนิกนะครับ I'm doing great ขอไม่อ่านภาษาไทยเนาะภาษาไทยก็เขียนอยู่ข้างล่างเลยนะครับ I'm alright I'm alright สบายดีทั้งหมดแล้วนะฮะ น่าจะเอามาสัก4ตัวใช่ไหมเนี่ย I'm alright น้ <coughs> องแชมป์ยังอยู่ไหม <laughs> อีกสักอันฮะ not too bad not too bad ก็โอเค วันนี้ก็ไม่ได้เร็วนักนะ not too bad ปกติวันนี้ปกตินะครับ นี่คือวิธีการตอบนะ ในรูปแบบของที่เราสบายดีนะครับ ขอบคุณหนึ่งท่านนะ ที่กำลังดู <laughs> บ้า ทีนี้มาใน part ของ คนป่วยบ้าง เนี่ย ป่วยจะตายแล้วเนี่ย ก็ไม่ควร I'm fine นะครับ ถ้าเราไม่สบายตอบอย่างไรได้บ้าง นะ อันแรก นี่ไง ก็ไม่สบายนะ ไม่ก็เติมคำว่า not เข้าไป I'm not very good today เห็นไหม แค่เติม not เข้าไปนะครับ ไม่สบายหน้าตาเป็นไงโอ้ แบบนี้นี่เอง โอเค อ่ะ ไม่สบาย ตัวที่สอง อันนี้คือป่วยเลยนะเนี่ย I'm sick sick เสียงเคเคเคนะครับ ถ้า I am sick ฉันเป็นหมายเลข6งั้นนะ ไม่ใช่อยู่ในตู้นะครับ sick อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งป่วยอีกสักอันไหม โอ้ I am busy ตัวนี้เป็น busy นะครับ ไม่ใช่ boozy หรือ butsy นะ ออกเสียงสระอินะครับ I am busy ว้าวยุ่งอะไรขนาดนั้นเนี่ย สุดท้ายครับสุดท้าย วิธีการตอบถ้าแบบไม่ค่อยสบายนะฮะ อันแรกก็ I'm not very good today อันที่สอง I am sick อันที่สามก็ยุ่งๆหน่อยก็ เฮ้ย เมียโทรมา โอ้โหอะไรวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อไม่ได้ยินปะ อ๋อเออเดี๋ยวเอารองเท้าไปให้ลุงอยู่ มันมาแล้ว ก็เดี๋ยวถือไปเดี๋ยวถือไปเดี๋ยวจบละ เหลือแค่ shake hand รู้อะไรไม่รู้อ่ะ เออ โอเคโอเค โทรมากลางไลฟ์เลย โถ ถึงไหนแล้วเนี่ย I'm not doing great โอ้วันนี้ไม่โอเคเลยนะครับคนหายไปหมดแล้วมั้งเนี่ย นี่วันนี้ไม่โอเคเลยวันนี้ฉันเศร้าเนี่ย นะครับมาอันแค่4อันนะครับ ป่วยจะตายอยู่แล้วไอคอกแคกแคกวันนี้ไม่โอเคนะครับไม่จำเป็นต้องตอบ I'm fine เสมอไปนะตอบเป็น4อย่างนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะ I'm not very good today อะไรพวกนี้นะครับมาพอทักทายกันเสร็จเรียบร้อย คีย์ของวันนี้ครับ shake hand shake hand ยังจำเป็นอยู่ไหมนะครับ shake hand เนี่ย สมัย ที่กำลังจะถึงเนี่ยนะ ที่กำลังจะ เขาเรียกว่าอะไร new normal เพิ่งได้ยินคำนี้มา new normal ก็คือเหตุการณ์ปกติที่กำลังจะกลับมาเนี่ย มันยังจำเป็นจะต้องใช้อยู่ไหม shake hand แต่ถ้ามันจำเป็นต้องใช้นะครับก็ลองเอาไปใช้ดูเห็นเขาเอาอะไรนะเอาศอกชนกันใช่ไหมเวลาทักทาย นะครับเผื่อมันจำเป็นต้องใช้นะครับ shake hand ให้ถูกวิธี มาดูกันมีอะไรบ้าง มี6 step 6 step อะไรบ้าง ปูน้อยอ้าวมาแล้วมาแล้วแม่ขนุนแม่ขนุนมาแชร์ไปให้ลูกให้เต้าดูครับ6 step step ที่1ล็อก ล็อกคืออะไรคือการใช้พังผืดนี่นะครับพังผืดอยู่ตรงนี้ พังผืดตรงหน้ามือเนี่ยครับเอาไปถูกัน เอาไปถูกันเอาไปชนกันไม่ใช่ไปถูกันนะครับเอาไปชนกันปึ้งเข้าไป นะนี่คือการล็อกไม่ให้มือมันขยับนะครับนี่คือ step ที่1ตามภาพนะครับใช้พังผืดใช้พังผืดชนกันคือ step ที่1ล็อก ไปวิ่งแล้วครับพี่โยวันหลังมาดูใหม่ได้ขอบคุณมากแชมป์ วิ่งไปฟังไปก็ได้สุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป shake hand หรือเปล่าแชมป์ต้องไป shake hand ไหมเอา step ที่1ไปก่อนแล้วนะล็อกใช้พังผืดล็อก step ที่2 grip grip คือการยึดเมื่อกี้ล็อกใช่ไหมครับ ล็อกไปแล้ว grip คือการยึดก็คือไม่ให้มันหลุดอะ ประสานให้ดีอย่าให้มันหยุด ให้มันหยุดว่างั้นนะอย่าให้มันหลุดนี่ grip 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 แต่ยังไม่บีบนะ ทบทวนอีกที step ที่1ล็อก grip นะครับล็อกกับ grip แล้ว shake hand ล็อกกับ grip step ที่3 พอล็อกไปแล้ว grip ไปแล้ว และที่สำคัญต่อเนื่องครับ squeeze squeeze บีบเข้าไป ล็อก grip squeeze squeeze บีบแน่นๆบีบแน่นๆนะครับนี่อย่างนี้ squeeze ดูเส้นเลือดขึ้นเลย นะโอ้ สวัสดีอาจารย์ดิษยาครับ สวัสดีครับโอ้โหสุดยอด อาจารย์ออกกำลังกายอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ <laughs> มา squeeze แล้วไป step ที่4โอ้ยรูปมันไม่ขึ้นมาก่อนวะ Shake คือการเขย่าเขย่าขึ้นลงเขย่าขึ้นลงนะครับเอาใหม่นะ ล็อก grip squeeze แล้วก็ shake Lock grip squeeze shake สี่ละสี่ step ละ ไปไวๆเลยนะครับ ต้องรีบแล้ว ห้า โอ้รูปมันขึ้นก่อนไม่ได้ละสไลด์นี้ต้องแก้ละนะครับเขาบอกให้ eye contact eye contact คือมองตามองตาแบบนี้ไหนมะ ไหนลอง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  เขาบอกให้มองตา Eye contact โอเค eye contact แล้วก็ยิ้มเมื่อกี้ eye contact เดี๋ยวนี้ยิ้มด้วย Eye contact แล้วก็ยิ้ม <laughs> นะครับ eye contact แล้วก็ยิ้ม นะทางนี้จับมือด้วยนะมองตาเขานะครับ แล้วก็ยิ้มนะ ยิ้มเสร็จแล้วไงต่อ สุดท้ายครับ เอาใหม่นะ Lock grip squeeze shake eye contact and smile สุดท้าย step สุดท้ายเขาบอก speak with confidence แล้วก็พูดออกไปด้วยความมั่นใจโอ้วาทิตวกิตาสวัสดีครับครูเบลครับ สวัสดีครูเบลนะครับ แล้วก็มองออกไป แล้วก็พูดด้วยความมั่นใจว่า nice to meet you อย่าลืมนะครูเบลเป็นคนทักก่อนก็ nice to meet you ไม่ต้อง nice to meet you too นะครับ เจอฝรั่งที่กวนๆหน่อยก็ nice to meet you three <laughs> สวัสดี เขาที่ถามตามกลับมาว่างั้นนะ ทั้งหมดคือ6 step นะครับ เรียบร้อย ทั้งหมดคือ6 step ของวันนี้เนาะใครดูไม่ทันนะครับไปดูย้อนหลังได้ว่า shake hand ถูกวิธีหรือยังนะถ้าสภาวะการนี้ผ่านไปแล้วการ shake hand ยังจำเป็นอยู่นะครับเวลาเจอต่างชาติ ก็ลองเอาอันนี้ไปใช้เนาะ ฝากไว้ฝากไว้ แชร์ให้ลูกให้หลานดูก็ได้นะครับ ช่วงปิดเทอมช่วงโควิด ไม่มีอะไรทำเข้ามาด่าก็ได้นะโอเค ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณน้องแชมป์